ภารกิจเลี้ยงน้องทิวทัศน์กันเอง
อืม
แบบไม่มีพี่เลี้ยง
Yes
ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หิวหิวมากหิวมากโอเคโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ทิวทิวทิวโอเคไปเข้าเต้าก่อนนะครับ ไปทิทิว
โอ้
อาบน้ำครับ สบายดูทำ
ร้องแล้วร้องแล้วกำลังจะไปกินข้าวเสียงสวรรค์มาแล้วจ้าไม่ได้กิน
ครับ เออเออมาแล้วมาแล้วมีมา
เก่งจริงๆโอ้
อ่ะ ก็ในคลิปนี้นะครับเราสามคนนะครับมีภารกิจจริงๆภารกิจของเราสองคนนี่แหละที่จะเลี้ยงน้องทิวทัศน์กันเอง
อืม
แบบไม่มีพี่เลี้ยง
Yes
ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถูกต้องแล้วอืม
มันแน่นอนคลิปนี้
นี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราสองคนจะเลี้ยงโดยที่ไม่มีผู้ช่วยใดๆ
อืม
นอกจากไม่มีพี่เลี้ยงก็คือ
อืม
พี่สาวคุณยงคุณยายอะไรคือไม่มีใครอยู่เลยทั้งบ้านมีแค่เรา และก็น้องทิวทัศน์บวกตากล้องที่เราเชิญมาจับภาพ
ต้องบอกว่าเขานอนยาวมากประมาณตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็กินนมรอบนั้นไป แล้วนี่ก็คือนอนยาวเลยรู้ฤทธิ์เดชของลูกอยู่แล้ว ถ้าลูกตื่นมา เต้าไม่พร้อมนมไม่พร้อม ก็อดซิลล่ามาแน่นอน โอเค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  โอเคโอเคโอเค ตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วครับ มัมมี่พร้อมหรือยังครับมัมมี่ครับอืมเดี๋ยวขี้เกียจมา บีขี้เกียจก่อนอะบีขี้เกียจ พี่ซาวเลยนะครับวันนี้ครับยิ้มอะไรอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ยมีกองมายิ้มใหญ่เลยเฮ้ยทิว รู้เหรอ เป็นงานเหรอ ฮะ กล้องมายิ้มใหญ่เลยเหรอโอเคเดี๋ยวไปเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะครับ โอเค โอ้โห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  ทิวโอ้โหแปรงฟันครับแปรงฟันครับแปรงฟันนะครับอืมชอบครับชอบแปรงฟันครับ ล้างก้นเสร็จแล้วจ้า
ไหวไหมเนี่ยพ่อคือแม่เห็นแบบพ่อไปเช็ดตัวปุ๊บคือรีบมา set up เลยนี่ พร้อมสำหรับการให้นมอุปกรณ์ทุกอย่างคือลูกเข้ามาก็
ข้างไหนจ้าวันนี้
ซ้าย
รอบนี้ซ้าย เนี่ยมาแล้วนี่มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
หิวหิวมากหิวมากโอเคโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาให้ดู
ทิวทิวทิวโอเคไปเข้าเต้าก่อนนะครับ
อูอู
เสียงร้องที่เราเริ่มจับได้แล้วว่าอันเนี้ยคือหิว เนี่ยหิวเข้าเต้าเงียบ
การให้นมอ่ะเหนื่อยนะเหนื่อยมากแล้วก็ทำให้เราหิวโหยด้วยตอนนี้ทุกคนฉันกินข้าวเยอะมากของหวานก็คือไม่ได้กินเพราะว่ากลัวนมตันก็งดของหวานก็คือของคาวนี่คือแบบพูนๆไปเลยจ้ะเขาอะดูดนมจากเต้าเราใช่ไหมเราก็ต้องดูด้วยว่าอาหารที่เราจะกินวันวันเรากินอะไรลูกเราก็จะได้อย่างนั้นเพื่อนลูกน้อยคือเป็นแม่นี่ต้องอดทนมากแต่ก็มีความสุขนะนะ เสร็จสิ้นหน้าที่แม่ขอส่งไม้ต่อให้พ่อครับ
พยายามให้เขานอน เขาเรียกว่าอะไร มีหัวสูงกว่าขาหน่อยให้น้มนมเนี่ย เขาไหลลงทิวอิ่มยังครับ ไม่อิ่มครับแต่แม่ไม่ให้กินนะครับ อุ้ยออกอุ้ยออกนี่ไงออกเลยเบบออกเยอะเลยทิว
ชุดหล่อๆของมัมมี่
เลย จับเลยก่อนครับเนี่ยจับเลยจับเลยก่อนครับเลอนี่สำคัญมากนะครับในการที่ เราต้องทำให้เด็กเขาปล่อยลมออกมาเพราะบางทีเนี่ยการที่เขาดูดเต้าเนี่ย ปากเขาแบบ มันมีลมเข้าไปด้วยพอมันมีลมเข้าไปเนี่ยมันจะแน่นอยู่ในท้องเขาพอเขากินเสร็จเนี่ยเราก็ต้องจับเขาเลอหรือบางทีถ้าคุณหมอแนะนำบางคนเขาก็จะให้พักระหว่างครึ่งนะสมมุติให้นมยี่สิบนาทีหรือว่าให้สองเต้าอย่างเงี้ยพอจบเต้าหนึ่งปุ๊บก็ให้พักแล้วก็จับเรอก่อนค่อยเข้าอีกเต้าหนึ่งแต่ของเมษาเนี่ยเราให้เต้าเดียวเลยเราก็เลยต้องมีการจับเรอระหว่างครึ่งทางหรือไม่ก็ตอนจบนี่ก็จับเรอนานหน่อยทิวเขาจะจับเรอนานนิดนึง ยิ้มอะไรล่ะก็ยิ้มนะทำไมวันนี้ยิ้มเยอะอะทิว
รู้ว่าออกกล้อง
รู้ว่าออกกล้องยิ้มเยอะมากเลย โอเคตอนนี้อิ่มแล้วก็นอนเล่นไปก่อนนะเขาจะชอบมองพวกแบบ แสงที่มาจากด้านนอกหรือว่าพวกเพดานที่มีแบบขอบตัดสีตัดอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มมองแล้วเป็นพวกสีขาวสีดำใช่ไหมตอนนี้เขามองสีขาวดำได้ใช่ป่ะตอนนี้
เฮ้ยป้อนวิตามินก่อนพี่
เออวิตามิน ทิวรอนี่ก่อนนะ ทิวรอนี่นะครับ เดี๋ยวมา
ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะไปล้างมือก่อนแล้วมาอุ้มลูก
มามามาทิวมามา มีวิตามินวิตามินวิตามินโอเคไหมทิวช่วยถือหน่อย ทิวครับทิวนี่ อืมอืม ไม่ต้องกินใช่ไหมทิวใช่ไหมครับ
ฉี่เต็มแล้วครับคุณผู้ชม
มาล้างก้นทิว เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ ทิวเคิร์มแล้ว ทิวเพิ่งตื่นนะทิว จะหลับอีกแล้วเหรอ
คือเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเขาเป็นคนแบบค่อนข้างติดคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับอยากแบบทุกครั้งที่เขารู้สึกตัวหรือรู้ตัวอยู่อะต้องรู้สึกว่ามีคนอยู่กับเขาตลอดเวลาเออเห็นหรือได้ยินหรือสัมผัสหรืออะไรแบบเนี้ยไม่งั้นอะเขาจะแบบร้องทันที
อืม ต้องเห็นต้องได้ยิน นี่คุณแม่เขาแบบละเอียดมากเลยนะเขาจะมีเหมือน การจดบันทึกของเขาทุกอย่างเลยว่าลูกกินนมกี่โมงลูกกินนมเสร็จกี่โมงลูกอึกี่โมงกี่ครั้งต่อวันเปลี่ยนแพมเพิร์สกี่ครั้ง
อันเนี้ยที่เราจดเป็นเพราะว่าตัวเราเองอะอยากรู้กิจวัตรประจำวันของเขาอย่างเช่นแบบตอนแรกเกิดมาคือเราก็จะยังไม่รู้ใช่ปะว่าเวลาของเขาเป็นยังไงจะนอนกี่โมงจะอึวันละกี่ครั้งอะไรยังไงซึ่งพอเราจดไปเรื่อยๆอะเราจะเริ่มเห็น pattern ของเขาอย่างเงี้ย
อืม
รวมถึงเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยผ่านไปจากแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนนะคะคุณหมอเขาก็จะแบบมีกิจกรรมให้เราทำเพิ่มก็คือฝึกให้ลูกอะทำ tummy time ทำมันคือการที่ให้ลูกนอนคว่ำนอนคว่ำเพื่อฝึกคอ <laughs> แต่การทำ tummy time อ่ะมีข้อควรระวังอันนี้เราบอกเลยหนึ่งคือห้ามทำตอนที่แบบเพิ่งกินนมเสร็จอิ่มๆอย่างเงี้ยไม่ได้ข้อควรระวังที่สองก็คือห้ามปล่อยเขาไว้คนเดียวไม่ใช่ว่าจับเขานอนคว่ำแล้วเราก็แบบไปทำทุนนะที่ทำ
อืม
tummy time เนี่ยตาเราต้องแบบอยู่กับเขาตลอดเวลาเพราะว่าเขายังไม่สามารถแบบพลิกตัวอะไรนู่นนี่นั่นเองได้พ่อแม่จะต้องคอยเฝ้าระวังอยู่ด้วยเขาบอกว่าให้ทำรอบละประมาณแบบห้า ห้านาทีอะไรเงี้ย สามถึงห้า นาทีพอ
อืม แล้วก็ไปกินข้าวได้สบายใจ
จ้ะ
อืม ไม่สนใจเลยหลับหลับจริงเว็บ หลับสนิทเลยอ่ะ
นะ ตอนหลับส่วนใหญ่ เราจะไม่ให้ทำ tummy time เพราะว่าเดี๋ยวหัวไม่สวยเดี๋ยวเราจะต้องย้ายเขามาอีกเตียงหนึ่งแล้วก็ให้นอนตะแคงเพื่อให้หัวสวยทุยไม่แบน <sighs> ก็คือ ตั้งแต่เช้าตื่นมานี่คือเพิ่งได้หย่อนตูดลงเก้าอี้อย่างจริงจัง ยังไม่ได้พักเลยครับผมครับชีวิตคุณพ่อคุณแม่ร้องแล้วร้องแล้วกำลังจะไปกินข้าวเสียงสวรรค์มาแล้วจ้าไม่ได้กิน
อืม
อะไรต้องอุ้มตลอด ต้องอุ้มตลอด ต้องอุ้มอ๋อไม่ว่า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  น้อง
ข้าวมาปุ๊บร้องปั๊บ
ไงเออ
หลับสักพักหนึ่ง
อ๋อ
พอข้าวมาส่งปุ๊บเดินมาวางที่โต๊ะอาหารปั๊บ ร้องทันที
หิวค่ะ
มาทิวมา อยู่ไปรีบกินก่อนจะได้มาปั๊มนมแล้วก็เข้าเต้าพอดีเป๊ะ
อยากกินแบบไม่รีบ <laughs> อยากกินแบบไม่อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะรีบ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 สุดๆเลยโอเคไหม
ไม่รีบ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 
เหนื่อยแล้วเนี่ย มันเหมือนไม่มีอะไรนะ เอาจริงๆพอเวลาคนดูอาจจะแบบ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ก็แบบปั๊มนมให้นมกล่อมนอนก็แล้วก็แบบอย่างนี้อีก แต่ว่าคือคุณต้องลองแบบมาเจออย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบกิน เดี๋ยวทางนู้นนะเขาก็จะเริ่มแบบหิวขึ้นเรื่อยๆหิวขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ก็จะไม่ทันการ
อืม โอเคครับ โอเคครับเออเออเออมาแล้วมาแล้วมีมา
เก่งจริงๆ
อ่ะ
โอ้ โอเค ตามเสร็จแล้ว งั้นคุณพ่อเก็บนม คุณแม่เข้าเต้า one two three จริงกล่อมลูกก็คือแบบ ของสำหรับเรานะ วิธีการของเราก็คือเราเดินแล้วก็ทำเพลงหรือร้องเพลงเด็ก แต่ว่าต้องแบบย่อๆอย่างเงี้ยไปด้วย สามท่ากล่อมนอน อันที่แรกย่อยืด อันที่สองหน้าหลัง ท่าไม้ตายที่สามซ้ายขวา
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ
ครับผม
ก็เย็นๆแล้วก็ชอบมาเดินรอบบ้านรอบอะไรกันไม่ใช่แค่เปลี่ยนบรรยากาศลูกนะเปลี่ยนบรรยากาศให้เราด้วยใช่เพราะว่า
เราด้วย
นั่นแหละอยู่ในห้องมาอยู่ในอะไรมา
อืม
ออกมาสูดอากาศ ตอนเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยกับแบบพวกต้นมงต้นไม้หน่อยมันก็ดี
ใช่ อืม
เปลี่ยนบรรยากาศให้เราไม่ไม่เครียดด้วยให้เราสบาย
ของเราคือให้นั่งรถเข็นอะไรเงี้ย เพราะว่าหนึ่งก็คือออมแรงพ่อแม่ที่แบบอุ้มกันมาแล้วทั้งวัน แล้วก็สองก็คือเป็นการฝึกให้ลูกอ่ะชินกับการนั่งรถเข็นด้วยนะ เพราะว่าในอนาคตอ่ะเราจะพาเขาอ่ะไปตะลุยมากกว่าสวนแห่งนี้
ใช่ อืม
ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบถ้าเกิดว่าติดมือไปแล้วแล้วไม่ยอมนั่งรถเข็นเดี๋ยวจะลำบากเอา แล้วก็
ใช่
ใช้เวลาเนี้ยแหละเดินเล่นฝึกไปด้วยในตัว
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
ปูดปูดไงเมื่อกี้ปูดใหญ่ไง
เออ อยากอาบน้ำแล้ว
อยากอาบน้ำเพราะว่านี่ก็อยู่มาทั้งวันแล้วไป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 
ไปไปไป ไปอาบน้ำกันครับ เวลาเด็กอาบน้ำอ่ะ ต้องไม่ให้น้ำแบบร้อนเกินไปหรือว่าเย็นเกินไปต้องผสมน้ำให้พอดี ระหว่างคุณพ่อเติมน้ำคุณแม่ก็จะเช็ดหน้าเช็ดตาลูก
ไปทิทิว้
โอ
อาบน้ำครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ไปเดินเล่นรอบบ้านมาก็มีเหงื่อแหละเริ่มเหนอะหนาตัว
ใช่
เมื่อกี้เริ่มร้องแล้วแต่ตอนนี้พอเข้าห้องน้ำรู้ใช่ไหมว่าจะอาบน้ำก็เลยเงียบเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ยิ้มเลย
อาบน้ำน้องเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการสระผมแล้วก็ค่อยอาบน้ำนะคะ ซึ่งเราสองคนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นี้เลยค่ะ
DNee นะคะ Head and Body Wash Organic Sweet Dream Smile Booster Series นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ของเขาเลยค่ะ กลิ่นเขาเนี่ยหอมมากๆที่สำคัญคือดีมากตรงที่แบบผลิตภัณฑ์เดียวจบทั้ง Head to Toe ก็คือได้ทั้งสระผมแล้วก็อาบน้ำด้วยอ่ะอาบน้ำกัน อาบน้ำกัน
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก DNee เลยนะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกลาเวนเดอร์จากประเทศฝรั่งเศส บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมผ่อนคลาย หอมอ่อนๆครับ นอกจากจะมีกลิ่นหอมแล้วยังช่วยทำความสะอาดผิวของลูกน้อยอย่างอ่อนโยน ไม่มีสารเคมีอันตรายใดๆทั้งสิ้นครับ
หอมมาก นี่แค่สระผมนะเนี่ยยังไม่ทันอาบน้ำทั้งตัวยังหอมฟุ้งขนาดนี้เลยอ่า
พริมครับพริมเลย
เดี๋ยวเรา ล้างออกแล้วก็มาอาบน้ำกันต่อนะคะ
ผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test มาเรียบร้อยแล้วครับ แถมทาง DNee เขายังมีสูตรนวัตกรรมใหม่ ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นแบบสุดๆ ผมก็นุ่ม ล้างออกก็ง่าย สะดวกสบายกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แบบเราแบบสุดๆไปเลยครับ ทำให้ผมและผิวของลูกน้อยชุ่มชื่นขึ้นสองเท่า ใช้แล้วผิวลูกน้อยไม่แห้งตึง เวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ย ผิวทิวทัศน์นุ่มชุ่มชื้นสุดๆไปเลยครับ
อื
อือหือเป็นไงบ้างครับกับ DNee Head and Body Wash Organic Sweet Dream Smile Booster Series ครับ
นี่นี่
หอมจริงๆ หอมมากๆ
หอมมากทิวทัศน์นี่อาบน้ำเสร็จนะคะ happy มากสบายตัวสบายผิวสุดๆไปเลยใช่ไหมลูก
แน่สดชื่นมาก
นี
ผิวสบาย
่
กายสบาย หอมสดชื่นแบบนี้ คืนนี้เนี่ยหลับสบายทั้งคุณพ่อคุณแม่ คุณลูกแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
โอ้ โอ้
อู้
โอ้
อู้
อื
ป่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวหล่อๆ แล้วก็กินนมนอนกันดีกว่า
อยากให้บ้างเหรอ
ให้นมเป็นเพื่อน
เอออยากไหมถามจริง
ไม่
นึกว่าอยากมีประสบการณ์อยากรู้สึกว่ามันเป็นยังไงอะไรนู่นนี่
ทำไมอ่ะ ชอบถามผมว่าอยากท้องไหม มันไม่เคยคิดไง เพราะว่ามัน impossible อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยไม่เคยคิดว่าอยากท้องไหม แต่รู้สึกนะว่ามันเป็นอะไรที่ที่หนัก แล้วก็เหนื่อยมากแน่นอน คืออันเนี้ยยอมรับเลยว่า
อืม
แม่แม่นี่คือสุดยอดเลยนี้เดี๋ยวเราให้นมเสร็จ
อืม
เดี๋ยวผมจับเลอ จับเลอเสร็จปุ๊บอ่านนิทาน
พวกเราสองคนนะคะอ่านนิทานให้กับน้องทิวทัศน์ฟังเนี่ยทุกวันเลยจริงๆเริ่มอ่านตั้งแต่เขาอยู่ในท้องแล้วด้วยนะคะเขาจะได้เหมือนแบบจำเสียงได้แล้วก็คุ้นเคยนี่ง่วงแล้วง่วงซะแล้วก็อ่านแล้วแต่วันละเล่มสองเล่มนะคะนี่เคยอยู่ในท้องของแม่ก่อนคลอดป๋องแปงจอมวุ่น
ใช่ อืม ป๋องแป๋งจอมวุ่น
หมุนกระดาษเล่นพอแม่มาเห็น
หมุนกระดาษเล่น พอแม่มาเห็น
โอ้
โอ้ยจะเป็นลม
ยจะเป็นลม ทำถูกแม่ชม
ไม่ใช้อารมณ์
ไม่ใช้อารมณ์ ว่าข่มเมื่อพลั้ง
ทุกอย่างพ่อรู้ พ่อหนูเก่งจัง
พ่อหนูเก่งจัง เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆกับการเลี้ยงลูกสองเรา แท็กหน่อยแท็กหน่อยเย่ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับถ้าเกิดให้เราประเมิน
เราสองคนทำได้ดีมาก
ถือว่าเออทำได้ดี ถึงแม้ว่าจะเลี้ยงลูกแล้วมีพี่เลี้ยงมีอะไรเราเองอ่ะก็จะแนะนำว่ายังไงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะลองลงมือแล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองด้วยเกิดกรณีฉุกเฉินอะไรเงี้ยพี่เลี้ยงลาเราเองก็จะได้แบบเรียนรู้ในการทำสิ่งให้ลูกน้อยอย่างเงี้ยเป็นด้วยไม่ใช่พึ่งคนอื่นอย่างเดียวนะ
อืม อืม ไม่ใช่แค่ว่าเราเลี้ยงเขาอย่างเดียว แต่มันคือเวลาที่เราได้
อืม
spend กับเขา ได้ใช้กับเขาคือช่วงเวลาสำคัญมากๆ
ใช่ อืม
คือการเจริญเติบโตของเขานี่แหละ ที่ทุกวันมันเปลี่ยนตลอดเวลา พอได้อยู่เขาเต็มๆแบบนี้เราเราดีมาก เรามีความสุขมาก เราชอบมากอะไรเงี้ย
อืมอย่างนี้คุณพ่อต้องอยู่ด้วยกันบ่อยๆแล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เราก็ต้องพยายามปรับเวลาของเราเนาะให้มันแบบให้มันเข้าล็อกมากยิ่งขึ้น
<laughs> เออ
ทำงานก็ต้องทำ
อืม
แต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้ภรรยาให้ลูกแล้วก็ให้ครอบครัวด้วย
อือหือ
ก็ต้องพยายามปรับกันไปเรื่อยๆเนาะ
ฟัง ฟังแล้วซึ้งจริงๆอยากให้ตัวน้อยที่หลับอยู่นี้ตื่นมาฟังเหลือเกินนะคะ
อืมมาแล้ว
อีอี
เริ่มมาแล้ว
เริ่มอีเริ่มแอะอ่ะ
เริ่มมาแล้วฉันไป Good Morning ลูกแล้วแอบบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจบิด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  หืมตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วครับ โอเค โอ้โห
สวัสดีคร
อั
บ
ื
Good morning อรุณสวัสดิ์ครับ
ม อือหือ
อือห
หื
ื
อกลิ่นยังหอมอยู่เลย
อ นี่ขนาดนอนไปทั้งคืนแล้วเนี่ย โอ้โห ทิวทัศน์ตัวยังเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์อ่อนๆอยู่เลยหอมจริงๆ
อื้อหือ
อือหือ
ฟัดเลยดีกว่าอื้อหือ
ติดทนนานจริงๆสำหรับดีนี่นะเนี่ย
ใช่แล้วครับ เมื่อคืนนี้ครับทิวทัศน์บอกเลยว่านอนหลับยาวหลับสบายแล้วก็หลับดีมากเลยครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าสูตร Sweet Dream นี่แหละครับ ทางดีนี่ครับนำเอาเทคโนโลยีกลิ่นหอมผ่อนคลาย Sweet Dream Tech มาใช้ครับ ช่วยให้ลูกน้อยผ่อนคลาย หลับสบาย แล้วก็นอนได้ยาวขึ้นครับทำให้เมื่อคืนนี้เนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกครับ นอนได้อย่างเต็มที่กันแบบสุดๆไปเล
ใช่แล้วเช้านี้นะคะก็เลยตื่นกันมาพร้อมความสดชื่นสดใสอารมณ์ดีโอ้โหยิ้มด้วย
ย อือหือ สำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้ DNee Head and Body Wash Organic Sweet Dream Smile Booster Series แบบเรานะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลย รวมไปถึงทางออนไลน์ก็มีเช่นเดียวกันครับพวกเรานี่
ใช่แล้วค่ะ
ชอบแบบสุดๆไปเลยครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ DNee นะคะเพราะว่านอกจากผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเขายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องทางของทาง DNee เขานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยช่องทางไหนก็สามารถเข้าไปดูสินค้ากันได้เลยนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
นี่ ค่ะอืม
subscribe ให้กับช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปถัดไปก็รอติดตามกันได้ครับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยที่พี่เลี้ยงจะกลับมาสู้ไม่สู้
สู้
เป็นได้แล้วได้แล้วไม่ต้องจุกไม่ต้องจุกไม่ต้องจุก
ทำไม
ไม่ต้องจุก ไม่ต้องจุกไม่ไม่ไม่ต้องจุกปล่อยไม่ต้องจุก
มันหลายครั้งแล้วไม่เสร็จจริง ไม่เคยทำไม่เคย
เล่นมุกเว้ย เล่นมุก เห็นปะ ง่าย